สวัสดีครับบริษัทเหยื่อตกปลาตอง8ครับ วันนี้มีคันรุ่นเก่าจากค่ายอาชิโน่เป็นรุ่น noble นะครับ แต่มาในโฉมใหม่ ตัวนี้นะครับคัน noble เนี่ยหายไปจากระบบมาประมาณเกือบ 2 ปีนะครับ ตอนแรกนึกว่าไม่ผลิตแล้ว แต่ก็มาในโฉมใหม่นะครับ ด้วยคอนเซปต์เดิมนะครับ ด้ามจะเป็นด้ามยาง EVA ทรง puddle เนื้อ blank จะเป็นกราไฟต์นะครับ foregrip เนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็น foregrip แบบ foregrip แต่งนะ สวยๆแบบนี้เลย ส่วนตัว receive เนี่ยจะเป็น receive แบบฉลุนะครับ ตัวนี้นอกจากลดน้ำหนักแล้วยังให้ความสวยงามด้วย ตัวเนื้อ blank จะเป็นกราไฟต์สีดำด้านนะครับ แต่ที่สำคัญไกด์จะเป็นไกด์ทรงเค ตัวนี้เนี่ยล็อตที่มาล็อตแรกเนี้ยจะได้มาแต่ weight 8-17 lb ส่วน weight เหยื่อเนี่ยจะเป็น 8-20 กรัม ในล็อตแรกนี้นะครับจะมีเข้ามาแต่คัน 2 ท่อนเท่านั้นนะครับ แต่จะมีเข้ามา 2 ระยะคือ 6.6 ฟุตและ 7 ฟุตสำหรับคัน spin นะครับ คัน spin จะวางไกด์ทั้งหมด 8 ตัว ส่วนคัน base จะวางไกด์ทั้งหมด 10 ตัว สำหรับน้าๆที่สนใจนะครับ คันตีเหยื่อปลอมราคาประหยัดนะครับ รุ่น noble ไม่ว่าจะเป็นคัน base หรือคัน spin นะครับ ก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้ แต่ถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มนะครับ จิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้าพร้อมจัดส่งครับ